ทางทหารจิตอาสาพัฒนานำอุปกรณ์ฉีดพ่นสารฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ในโรงเรียนก่อนเปิดภาคเรียนเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครอง พันเอกนพดลยงพานิชรองผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการบริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือนำกำลังพลจิตอาสาร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลดอนแก้วคณะครูและผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนบ้านดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ดำเนินการฉีดพ่นสารฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ตามอุปกรณ์การเรียนการสอนโต๊ะเก้าอี้นักเรียนรวมไปถึงของเล่นให้มีความสะอาดเพื่อป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า และเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับครูและนักเรียนในช่วงเปิดภาคเรียนค่ะ
ไหนๆก็ไปฉีดฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วนะคะ บอกว่างั้นขอไปพร้อมๆกันเลยก็แล้วกัน มีการไปฉีดพ่นหมอกควันป้องกันยุงลายด้วยค่ะ ตามซอกมุมต่างๆ และมีการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน เพื่อเตรียมความพร้อมของสถานศึกษา ก่อนเปิดภาคเรียนในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ นอกจากนี้ยังได้มอบหน้ากากอนามัยให้กับผู้ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในครั้งนี้ เพื่อกระตุ้นเตือนให้ทุกคนป้องกันตนเองจากโควิด สิบเก้า ค่ะ